สวัสดีค่ะ คลิปนี้ nana จะมาพาทุกคนฝึกโยคะลดหน้าท้อง ด้วยท่าโยคะเบื้องต้นแบบง่ายๆกันค่ะ คลิปนี้เราจะทำด้วยกันทั้งหมด ห้า ท่านะคะ ท่าละ ห้าถึงสิบ ครั้งเท่านั้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากนอนหงายเลยค่ะ เท้าชิดติดกัน มือกดพื้นแนบข้างลำตัว นอนให้คอตรงนะคะ เริ่มท่าแรกค่ะ มือกดพื้นข้างลำตัวไว้ค่ะ หายใจเข้างอเข่าสองข้างเข้ามาค่ะ งอเข่า เก้าสิบ องศากดหลังแนบพื้น หายใจออกยืดขาสองข้างออกไป สี่สิบห้า องศา นอนคอตรงกดหลังไว้ค่ะ หายใจเข้างอเข่ากลับ หายใจออกยืดขาออกไป สี่สิบห้า องศาค่ะ กดหลังไว้ หายใจเข้างอเข่า หายใจออกยืดขาออกไป หายใจเข้างอกลับ หายใจออกยืดขาสองข้าง สี่สิบห้า องศา เกร็งหน้าท้อง หายใจเข้าค่ะ หายใจออกยืดขา หายใจเข้างอเข่า หายใจออกเกร็งท้องยืดขาออกไป กดหลังแนบพื้น หายใจเข้างอกลับ หายใจออกยืด หายใจเข้างอเข่า หายใจออกยืดขาออกไป อีกสองครั้งค่ะ งอเข่ากลับ ยืดขาให้ตึงเกร็งหน้าท้อง งอเข่าหายใจเข้า ยืดขาเหยียดตึงหายใจออก งอเข่ากลับมาหาตัว วางฝ่าเท้าเหยียบพื้น ชันเข่าเท้าชิดตรงกลางค่ะ มือกดพื้นข้างลำตัวเหมือนเดิม นอนคอตรง ยกสะโพกขึ้นมาค่ะ เกร็งหน้าท้อง หัวเข่าสะโพกตรงแนวเดียวกัน งอเข่าซ้ายขึ้นมา ลง สลับข้าง งอเข่าขวาขึ้น เกร็งก้นต้นขา เขม่วท้องค่ะ ลง งอเข่าซ้ายขึ้น ลง งอเข่าขวาขึ้น ลง งอเข่าซ้ายขึ้น ลง งอเข่าขวาขึ้นมา ลง สลับข้าง งอเข่าซ้ายขึ้นค่ะ ลง งอเข่าขวาขึ้น หายใจเข้า หายใจออกลง หายใจเข้างอเข่าซ้ายขึ้น ลง งอเข่าขวาขึ้น วางขา วางก้นลงไปที่พื้น มือประสานกันไว้ที่ท้ายทอยกางข้อศอกออกมาค่ะ ยกขาซ้ายอ้อมขาขวาค่ะ สอดปลายเท้าขัดไว้ที่น่อง ใครขัดไม่ได้ไม่เป็นไร ไขว้ขาไว้อย่างเดียวนะคะ หายใจออกค่ะ บิดเข่าไปทางด้านขวา กดหัวไหล่ กดข้อศอกเอาไว้ที่พื้น หายใจเข้าบิดกลับ หายใจออกบิดเข่าไปทางขวา เขม่วท้อง กลับตรงกลาง บิดไปทางขวา พยายามกดหัวไหล่กดข้อศอกเอาไว้ค่ะ หายใจเข้าบิดกลับ หายใจออกบิดไปด้านขวา กลับตรงกลาง บิดอีกหนึ่งครั้ง หายใจเข้าบิดกลับ หายใจออกคลาย สลับข้างยกขาขวาอ้อมขาซ้าย ใครสอดปลายเท้าขัดน่องได้ สอดปลายเท้าขัดนะคะ หายใจเข้าแล้วหายใจออกบิดเข่าไปทางด้านซ้ายค่ะ อย่าลืมกดหัวไหล่กดข้อศอกเอาไว้ กลับตรงกลาง หายใจเข้า หายใจออกบิดเข่าลงด้านซ้าย อย่าลืมเขม่วท้องด้วย หายใจเข้าบิดกลับ หายใจออกบิดเข่าไปซ้าย หายใจเข้าบิดกลับ อีกสองครั้งค่ะ หายใจออกเขม่วท้องบิดเข่า กลับตรงกลาง หายใจออกบิด หายใจเข้าบิดกลับตรงกลาง คลายขาออกมาค่ะ ยืดแขนสองข้างขึ้นไปด้านบนนะคะ วางหลังมือเหนือศีรษะค่ะ ยกขาซ้ายขึ้นมาเหยียดขาตึง เก้าสิบ องศา หายใจเข้า หายใจออกยกตัวขึ้นมาเอามือแตะหน้าแข้งซ้ายค่ะ ลง ขายกไว้เหมือนเดิม ขึ้น เอามือแตะหน้าแข้ง เกร็งท้องค่ะ ลง วางมือไว้ด้านบนเหนือศีรษะ ขึ้น มือแตะหน้าแข้ง ลง อีกสองครั้งค่ะ ขึ้น ลง ขึ้น ลง งอเข่าซ้ายลงมาครึ่งเดียว เอามือซ้ายจับที่นิ้วหัวแม่เท้า แขนขวายืดตึงไว้ข้างบนค่ะ หายใจเข้าแล้วหายใจออกค่อยๆยืดขาซ้ายออกไปทางซ้ายค่ะ ยืดให้ตึงเลย ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ยกขาซ้ายกลับมาตรงกลางเหยียดขาให้น่องตึง งอเข่าวางเท้าลงมาเหยียบที่พื้น เอาแขนไว้ด้านบนเหมือนเดิมค่ะ ยกขาขวาขึ้นมาหายใจเข้า เก้าสิบ องศา หายใจออกยกหลังขึ้นมาเอามือแตะหน้าแข้ง ลง ขายกไว้เหมือนเดิมค่ะ ขึ้น มือแตะหน้าแข้ง ลง วางแขนลงด้านบน แขม่วท้องยกตัวขึ้นมาเอามือแตะ ลง อีกสองครั้งค่ะ ขึ้น ลง ขึ้น ลง ลดขาลงมาค่ะ เอามือขวาจับที่นิ้วหัวแม่เท้าขวานะคะ ยืดขาขวาออกไปด้านข้างช้าๆ ขาขวาเรายืดออกไปทางขวา ยกขาขวากลับมาตรงกลาง ปล่อยมือค่ะวางเท้าลงไปที่พื้น กางแขนสองข้างออกไปด้านข้างนะคะ คว่ำฝ่ามือ ชันเข่าเท้ากว้างประมาณสะโพก หายใจเข้าค่ะ ยกสะโพกขึ้น แขม่วท้อง เกร็งก้นต้นขา หัวเข่าสะโพกกับหัวไหล่หลังตรงแนวเดียวกัน ลง หายใจเข้าค่ะ ยกสะโพกขึ้น ขึ้นแล้วผ่อนลมหายใจออกนะคะ แขม่วท้อง ลง ขึ้น วางก้นลง หายใจเข้าค่ะ ยกสะโพกขึ้น หายใจออกลง หายใจเข้า ขึ้นอีกหนึ่งครั้ง หายใจออกลง ต่อไปยกสองขาขึ้นมา เก้าสิบ องศาเหยียดขาให้ตึงมือจับที่ขาค่ะ หายใจออกเขม่วท้องโน้มขาลงมาหาตัว ไม่ต้องยกศีรษะนะคะ วางศีรษะวางคอราบพื้นลงไป โน้มขาลงมาเท่าที่ได้ค่ะ ให้กล้ามเนื้อขาด้านหลังตึงไปถึงสะโพกนะคะ ตึงไปถึงหลังของเราเลยค่ะ คลาย มือกดพื้นแล้ววางขาสองข้างลงไปที่พื้นเบาๆ คลายค่ะ แยกขากว้างกว่าสะโพกเล็กน้อยหงายฝ่ามือข้างลำตัว นอนคอตรงๆ หลับตาเบาๆ หายใจเข้าออกลึก คลิปนี้จบเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ